สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาตามต่อสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็มาดูผลรางวัลงวดวันที่ แปด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผลรางวัลออก เก้าเจ็ด เก้าห้า ศูนย์สาม สองตัวบน ศูนย์สาม นะครับ แอดลงให้ หก ชุดนะครับ สามสอง ผิดนะครับ สองสอง ผิด เก้าสอง ผิด หก ชุดก็ไม่มีนะครับ ผิด สูตรของเรานะครับ หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับ ไม่มีพลาดนะครับ แต่ว่าได้เลขสามตรงนี้นะครับ และหลักหน่วย สอง หนึ่ง หลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับ ไม่มี ถ้าเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งนะครับ เป็นเลขสาม ก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วย แต่ว่าถ้าลดแต้มก็จะได้เลขศูนย์นะครับ ก็จะเข้าชุดศูนย์สามนะครับ ก็จะได้ศูนย์สามอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ แต่ว่า ต้องกลับตัวนะครับ เพราะว่า หลักสิบ เดินมามาถึงงวดนี้มาเข้าหลักหน่วยนะครับ และหลักหน่วย ถ้าเพิ่มแต้มก็จะได้หลักหน่วยนะครับ แต่ว่าลดแต้ม ก็จะได้เลขศูนย์ก็จะเข้าคู่ชุดกับ หลักสิบนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดก็จะใช้สองตำแหน่งนะครับ สามและสองตรงนี้นะครับตำแหน่งเลขเก้าจะไม่ใช้แล้วนะครับ และสูตรนี้ก็จะใช้สามตำแหน่งนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็ไปดู ย้อนหลังกันเลยนะครับ ก็มาดูย้อนหลังกันอีกครั้งนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชมสามงวดนะครับ นำสองตัวบนมาตั้งนะครับหนึ่ง เจ็ด จากนั้นหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับ แล้วให้นำแปดบวกเจ็ดนะครับ ได้เลขห้า แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับนำห้ามาตั้ง จากนั้นให้ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวนะครับ แอดจะใช้แค่สองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดลดแต้มจากเลขสี่อีกนะครับลดไปสามแต้มนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง แต่ว่างวดนี้แอดจะใช้แค่สองตัวนะครับห้าและสี่ มาจับคู่ชุดกับ สูตรนี้นะครับนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับสาม หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด แถวแรกสามบวกเจ็ดได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แถวที่สอง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ได้เลขสี่ แล้วหนึ่งบวกสี่ได้เลขห้า จากนั้นให้นำเลขเจ็ดหลักหน่วยตรงนี้นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ เป็นเลขเจ็ดนำมาบวกห้านะครับได้สิบสอง ได้เลขสอง เมื่อได้เลขสองมาแล้วนะครับให้ลดแต้มนะครับเป็นเลขหนึ่ง และให้ลดเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเลขศูนย์ งวดที่ผ่านมาแอดใช้แค่สองตำแหน่งนะครับ สองและหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่ามันไปไม่ถึงนะครับต้องเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออกสี่ สอง เราก็จะได้สี่ สองนะครับ ก็จะเข้า สองตัวบนตรงนะครับ งวดต่อไปนะครับ สองตัวบนสี่ สองนะครับสี่บวกสองได้หก จากนั้นนำหกบวกสองนะครับได้แปด แล้วเลขแปดให้ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเจ็ด เราได้เลขเด่นมาแล้วสองตัวแปดและเจ็ดนะครับ จากนั้นนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แถวแรกห้าบวกแปดได้สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด แถวที่สอง ศูนย์บวกสองได้สองบวกสองได้เลขสี่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วนำหลักหน่วยบนเลขสองมาบวก เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ได้เลขสาม แล้วนับลดแต้ม ไปสองครั้งนะครับเป็นสอง และเป็นหนึ่ง ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออกเจ็ด สามนะครับ เราก็จะได้เจ็ด ได้สาม ก็จะเข้าเจ็ด สามเข้าสองตัวบนตรงนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับนำเจ็ด สามมาตั้งเจ็ดบวกสามได้สิบได้เลขศูนย์ แล้วนำศูนย์บวกสาม ได้เลขสาม จากนั้นลดหนึ่งแต้มเหลือสอง เราก็จะได้เลขเด่นสองตัวสามและสองนะครับ และนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งหนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด สามแถวแรกหนึ่งบวกเก้าได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดแถวที่สอง ห้าบวกสี่ได้เก้าบวกสามได้สิบสอง ได้เลขสอง จากนั้นเจ็ดบวกสองได้เก้า แล้วนำหลักหน่วยเลขสาม มาบวกเลขเก้าตัวนี้นะครับได้สิบสองได้เลขสอง และลดแต้มสองครั้งเป็นหนึ่ง และเป็นศูนย์ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออกศูนย์ สามนะครับ งวดนี้เราจะได้ตัวกลับนะครับได้สามได้ศูนย์นะครับ ก็เข้าสองตัวบนนะครับศูนย์ สาม ชมงวดถัดไปนะครับนำสองตัวบนมาตั้งศูนย์ สาม ศูนย์บวกสามได้สาม จากนั้นนำสามบวกสามได้หก แล้วเลขหกลดหนึ่งแต้ม ได้เลขห้านะครับ เราจะได้เลขเด่นสองตัว หกและห้านะครับ จากนั้นนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งเก้า เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สามแถวแรกเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด ได้เลขแปด แถวที่สอง เจ็ดบวกห้าได้สิบสองบวกสามได้สิบห้า แล้วนำแปดบวกห้าได้สิบสาม จากนั้นก็นำหลักหน่วยบนเลขสามมาบวกเลขสามตัวนี้นะครับ สามบวกสามก็จะได้หก จากนั้นให้ลดแต้มสองครั้งเป็นห้า และเป็นสี่ เราก็จะได้คู่ชุดสามตัว หก ห้า สี่นะครับ เมื่อจับคู่ชุดก็จะได้หกชุดนะครับแอดจะเอาหก ห้า สี่เป็นหลักสิบนะครับ ก็จะได้ชุด หก หกนะครับ แล้วก็หก ห้า แล้วก็ห้า หก ห้า ห้านะครับ แล้วก็สี่ หก แล้วก็ชุดสี่ ห้านะครับ ชุดกันนะครับ แอดจะเพิ่มชุดกันให้หนึ่งชุดนะครับ งวดที่แล้วถ้าเพิ่มตำแหน่งจากเลขสองเพิ่มมาหนึ่งแต้มจะเป็นสามนะครับ งวดนี้ จากหกเพิ่มมาหนึ่งแต้มจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ จะได้หลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับ และตำแหน่งหลักสิบ จากเลขสองให้ลบอีกสองแต้มได้ศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้เลขห้าลบสองแต้มจะได้สาม ก็จะได้สาม เจ็ดนะครับ ตรงนี้เป็นชุดกันนะครับ ถ้าเราปรับให้เข้าสองตัวบนตรงนะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงตำแหน่งที่มันมานะครับ ก็จะเป็น ชุดสาม เจ็ดนะครับ แต่ว่าสูตรใหม่นี้นะครับเป็น สูตรที่แอดปรับใหม่หกชุดนะครับ หก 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 ห้า ห้า หก ห้า ห้า สี่ หก แล้วก็สี่ ห้านะครับ ให้เน้นบนนะครับ เน้นบนกันล่าง ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับประจำงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ และสำหรับหกชุดนี้นะครับแอดจะเจาะให้สองชุดนะครับ สี่หกแล้วก็สี่ห้านะครับให้เน้นที่บนนะครับกันล่างแล้วก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับประจำงวดวันที่สิบเอ็ดเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับส่วนชุดกัน จะเป็นชุดสามเจ็ดนะครับ ถ้ามันจะมาตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะงวดที่ผ่านมา จากเลขสองเพิ่มเป็นเลขสามตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าหลักหน่วย ถ้าหกเพิ่มมาหนึ่งแต้มก็จะเป็นเจ็ด สูตรนี้ก็จะมาหลักหน่วยตลอดนะครับ และตำแหน่งนี้มันมาและงวดต่อไปอาจจะมาตำแหน่งเดิมนะครับเป็นเลขเจ็ด ดังนั้นชุดกันก็เลยเป็นชุดสามเจ็ดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ